มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงานเพิ่นเด้ <laughs> Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาจ้าเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าในคลิปมื้อนี้นะจ๊ะ เป็นคลิปที่ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ ที่ทางบ้านโจซีได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ พี่สาวกับหลานก็ถ่ายคลิปส่งมาให้นะคะ เพื่อว่าจะทำคลิปเก็บไว้เป็นภาพประทับใจเนาะเอาไว้ดูเนาะเพื่อนๆว่าครั้งหนึ่งที่เราขึ้นบ้านใหม่เรา มันดูแล้วมันรู้สึกอบอุ่นแค่ไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้โจซีก็ จะ บรรยายบรรยากาศให้ฟังนะคะเพื่อนๆ อันนี้ในครัวนะคะก็ เป็นคืนก่อนที่จะ มีงานเนาะแต่ว่าญาติๆโจซีนะคะ คนที่จะมาช่วยงานนะเชื่อไหมทุกคน อย่างจัดเต็นท์อะไรเงี้ย งานมันจะมีวันห่อข้าวต้มกับวันงานจริงนะคะ จะมี2วันเนาะวันที่มาห่อข้าวต้มนี่ก็จะมี มาทำ เขาเรียกว่าระบายสีหรือหมักเบงอ่ะไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะภาษากลางอะเนาะ บาง ก่อนที่จะมีห่อข้าวต้มก็จะมีกางเต็นท์นะคะ เต็นท์นี่รู้สึกว่าใช้8ตัวหรือว่า6ตัวจำไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นเต็นท์ค่อนข้างหนักเลยนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆนะ หลานเจสีก็พาเพื่อนมาทำก็ thank you เด้อหลานๆ ก็พิธี งานขึ้นบ้านใหม่นะจะเริ่มตั้งแต่ตี 5หรือ6โมงเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเริ่มเช้านะคะ ก็เริ่มพิธีเนาะแม่ฉันก็เริ่มหาบ ทองแล้วก็แม่ผู้ใหญ่นะคะ คุณนายอึ้มนะคะ แล้วก็ พวกป้าๆน้าๆยายๆอะไรเงี้ยก็มาช่วย อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่8นะคะ คือบ้านเจสีอะมันเป็นหมู่บ้านที่แบบหมู่ใหญ่นะเพื่อนๆเขาก็เลยแยกออกมาเป็นทั้งหมู่7แล้วก็หมู่8นะคะ ก็ หมู่7แล้วก็หมู่18ลืม <laughs> แต่บ้านที่ทำเนี่ยเป็นบ้าน หมู่18นะคะ ก็จะมีโชคดีก็ได้ผู้ใหญ่บ้าน2หมู่บ้านเลยมาช่วยงานกัน <laughs> คุณแม่ดิฉันก็จะ หาบไหวไหมยาย <laughs> แม่ปลื้มใจทุกคนเชื่อไหมพ่อกับแม่ปลื้มใจ กินข้าวได้น้อย พ่อแม่ใครเป็นไหมพ่อแม่ฉันนะพอมีงานจัดงานอย่างเงี้ยนะพ่อแม่ฉันก็ปลื้มใจ อาหารเต็มบ้านก็กินได้น้อยๆอะไรเงี้ย ฉันก็มีความสุขนะทุกคนพูดถึงอ่ะ การที่เราทำอะไรที่ทำให้คนที่เรารักแล้วรู้สึก มีความสุขอ่ะ มันอิ่มบุกอกอิ่มใจจริงๆนะทุกคนนะ หลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบ้านไม่เสร็จแล้วทำไมขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ย คือจะเล่าให้ฟังค่ะทุกคน พ่อฉันน่ะเป็นคนเก่าแก่นะคะ ค่อนข้างที่จะโบราณเลยแหละ เพราะว่าพ่อฉันไม่ได้เกิดในยุคที่แบบว่ามีโทรศัพท์แล้วนะคะทุกคน พ่อฉันเกิดในยุคโบราณ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยว เนี่ยเป็นพิธีโบราณเลยโบราณโบราณเลยนะคะ ทุกคนที่มาเนี่ย ที่เขากำลังเริ่มทำกันอยู่เนี่ยเป็นพิธีน่ารักค่ะฉันเกิดมาก็ไม่เคยเห็น เดี๋ยวพ่อฉันอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยตัวตั้งตัวตีที่อยากได้บ้านเนี่ยนะคนนี้ตัวเล็กๆในพ่อฉัน แล้วก็ปู่เทียมปู่เทียมนี่เป็นพ่อเป็นน้องชายของปู่นะคะน้องชายของพ่อฉัน เขากำลังทำพิธีพูดตอบรับกันอยู่นะคะทุกคนว่า เอ๊ะบ้านนี้อะไรยังไงไม่รู้ลองฟังกันดูนะคะทุกคน คำพูดที่พูดนี่ไม่ใช่จะมาพูดมั่วๆนะคะทุกคนสังเกตไหมคุณปู่ยังใช้กระดาษอ่านอยู่เลยเพราะว่ากลัวจำไม่ได้ คนแก่พวกนี้เขาจะ ตั้งอกตั้งใจมากเลยนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะมา สายๆด้วยนะทุกคนปู่เทียมนี่92ปีเลยแกยังความจำดีอยู่รู้สึกว่าจะมาตั้งแต่ก่อนงานวันหนึ่งนะคะ พ่อก็กำลังจะพาขึ้นบ้านนะคะปู่เหลิมนี่ที่ใช้ไม้กระเท้านี่ปู่เหลิมเป็นปู่ ที่เรียกปู่เหลิมเพราะว่าแกเป็น เขาเรียกว่าร่างทรงของเจ้าปู่ของหมู่บ้านหมู่7แล้วก็หมู่8นะคะทุกคนก็ยังแกก็ยังอุตส่าห์มานะคะ ซึ้งน้ำใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้เนาะพ่อก็ปลื้มรู้สึกว่าจะกินข้าวอยู่น่าจะไม่เกิน3คำเนาะน่าจะไม่เกิน5คำ 3คำ <laughs> ก็เวอร์ไป พ่อฉันปลื้ม ความสุขของเขาอะค่ะ ลูกพี่ลูกน้องฉันก็มาช่วยเต็มที่เนาะอาจือ ฉันก็บอกว่าต้องหาคนพยุงนะปู่อะเพราะว่ากลัวแกตกบันไดเพราะว่าบ้านค่อนข้างสูงนะคะ มีขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวฉันก็เลยเสียวเสียวเสียวแม่ฉันจะหาบแล้วก็เป็นลมเนี่ย เพราะแม่ฉันก็ไม่ค่อยกินข้าว นอนนี่ไม่ต้องพูดถึงฉันว่าได้นอนน้อยแน่นอน เพราะว่า จัดงานน่ะ พวกอาน้าๆนะพวกที่แบบกัลยาณมิตรที่รักของเราอะ เชื่อไหมทุกคนก็มานึ่งข้าวตั้งแต่ตี 3ไปจ่ายตลาดอีก ลูกพี่ลูกน้องฉันน่ะ เป็นคนขี้เกียจตื่นสายนะ แต่งานเนี้ยตื่นไปจ่ายตลาด ไปเฝ้ารถให้ก็คือจ่ายตลาดเขาจะเอาของมาแล้วก็มาเฝ้ารถ ให้แกไปนั่งเฝ้ารถให้ได้ตี 3พี่สาวไปปลุกคิดว่า 3-4 วันนี้ไม่ได้นอน อือฮึ ก็ แล้วก็จะพูดให้ฟังอันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะคะก็มาช่วยงานมาหั่นเนื้อมา2วันเลยรู้สึกว่ามาตี 3มั้ง เห็นเขาเล่าให้ฟังขอบคุณมากๆนะคะพ่อผู้ใหญ่ คือ หมู่บ้านของโจสีเนี่ยนะคะทุกคน เวลาจัดงานเวลาอะไรเงี้ย เขาจะพูดกันปากต่อคือถ้าเราจัดไม่ใหญ่นะคะอย่างพ่อเนี่ย พ่อโจสีจัดงานขึ้นบ้านใหม่นี่แกกะว่าจัดงานเล็กๆมินิมอลนะคะทุกคนอันนี้คือมินิมอลนะ พ่อเอาแค่ บอกกันนะบอกเล่าบ้านเราก็จะบอก คนนี้ก็ไปบอกคนนี้จัดงานนะอันนี้เราจะไม่ทำการ์ดนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ได้จัดใหญ่ ปู่ก็กำลังทำพิธีนู่นนี่นั่นเนาะ อุ่นใจเนาะคนแก่รุ่นหลังๆนี่มาทำเขาพาทำนู่นนี่นั่นจริงๆพ่อแกก็ไม่รู้เท่าไหร่นะรุ่นพ่อเจ้าสีนี่ก็แก่มากเลยทุกคน70กว่าแกก็ยังไม่รู้เท่าไหร่แกก็ให้ ปู่บอกแกอีกทีอะไรเงี้ย ก็ดีใจเนาะ คือพ่อแกก็บอกว่า บางคนบอกว่าทำไมไม่บ้านยังไม่เสร็จอะทำไมไม่ ขึ้นไปอยู่เลยอะไรเงี้ยใช่ไหม พ่อฤาษีเขาเป็นคนรุ่นเก่าค่ะทุกคนแล้วเขาก็ ไม่สบายใจที่จะ ทำเหมือน ทุกคนทุกวันนี้ก็คือเขาเอาฤกษ์สะดวกใช่ไหมคะแต่พ่อโจสีไม่นะคะทุกคนโจสีก็ตามใจเนาะพ่อกับแม่เนาะไหนๆก็ตามใจกันมา นานแล้วอะจะตามใจเขาอีกนิดจะเป็นอะไรไปใช่ไหมคะในเมื่อคนที่เรารักขอมาอะไรเงี้ย ก็จัดให้เขา อือฮึ เพราะว่า กว่าจะรอให้ข้างล่างมันเสร็จเนี่ย มันคงใช้ระยะเวลาไม่น้อยเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าโจสีเนี่ยไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินที่ไหนมาสร้างบ้านนะคะ บ้านหลังนี้คือน้ำพักน้ำแรงของลูกสาวกับลูกเขยของพ่อนะคะคือโจสีกับแฟนนะคะก็ หามาด้วยกันเพื่อที่เราตั้งใจว่าบ้านหลังนี้เราจะเอาไว้อยู่ตอนที่เราเกษียณ แต่ เรามีความคิดว่าถ้าเรา จะทำบ้านทั้งทีไหนๆเราก็จะคิดว่าเราจะกลับไปเกษียณที่เมืองไทยอยู่แล้วทำไมเราไม่ทำบ้าน ให้มันดีๆไปเลยแล้วก็ให้พ่อแม่เราอยู่เพื่อเป็นมิ่งเป็นขวัญ ให้เราเพราะกว่าที่เราจะจากไปถึงตอนนั้นพ่อกับแม่เราก็อาจจะไปเฝ้าต้นไม้เป็นปุ๋ยเฝ้าต้นไม้แล้วก็ได้อะไรเงี้ยเราไม่ได้แช่งนะคะแต่ว่า วัฏจักรของชีวิตของมนุษย์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องแช่งหรือว่าเป็นเรื่องตลกอะไรนะมันเป็นเรื่องจริงอะ พิธีเนี้ยนะทุกคนเป็นพิธีที่น่ารักเนาะเกิดมาโจสีก็ไม่เคยเห็นต้องพูดหลายครั้ง อันนี้พี่ชายของโจสีนะ เขาทำพิธี เอา ไก่ขันไปได้ยังอะมัวแต่พากไม่ได้ดู <laughs> พี่ชายโจสีเป็นลูกพี่ลูกน้องอะค่ะ โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะสมัยเด็กๆไอ้คนนี้น่ะ ที่ให้โจสีขี่ควายแล้วก็ตกหลังควายอะ <laughs> พี่แกบอกว่ากูไม่มีเงินช่วยมึงนะ เดี๋ยวกูช่วยแรงแล้วกัน นางก็ช่วยเต็มที่มาก นางไม่ได้ช่วยเงินอะไรเงี้ย อย่างเจสีคือญาติพี่น้องเจสีไม่ได้คิดมากอะไรนะคะทุกคน เจสีพอมีเจสีก็ให้เป็นเงินเจสีไม่ได้มีโอกาสจะกลับไปช่วยอะไรเงี้ยอย่างพ่อพี่เขาเสียตอนนั้นน่ะเจสีก็ช่วยเป็นเงิน อ่าฮะเราบอกว่าเรามีเราช่วยขอช่วยเป็นเงินนะเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้กลับไปช่วยอะไรเงี้ยอย่างพี่แกบอกว่ากูไม่มีเงินนะกูไม่มีงานทำโอเคไม่เป็นไร แล้วแต่ใจแกอยากจะช่วยเงี้ย แล้วก็คนที่มาในงานเนี่ยนะคะทุกคน เชื่อไหม บ้านเราไม่ได้แจกการ์ด เป็นแค่คนที่เราไปบอกต่อๆคือเขาจะมาหรือไม่มาก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่ไม่น่าเชื่อ ประทับใจมาก เรา ถ้าไม่จัดงานเจสีก็ไม่รู้ว่าพ่อมีญาติเยอะขนาดนี้นะคะทุกคนหลังจากที่ทำพิธีช่วงเช้าเสร็จแล้วนะคะพิธีที่แบบโบราณเนี่ย เราก็นิมนต์พระ9รูปนะคะทุกคนมา ทำบุญขึ้นบ้านนะคะเพื่อถวายเช้าเพื่อที่จะ เป็นสิริมงคลของบ้านเนาะ ให้อะไรนะเป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นสิริมงคลนะคะ มีตักบาตรด้วยนะคะ ตักบาตรเราจัดให้ข้างล่างนะเพราะว่าข้างบนก็จะแคบไปสำหรับ หลายๆท่านก็อาจจะไม่สะดวกขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ย เพราะว่าบ้านก็ค่อนข้างสูงเนาะ เพราะคนแก่ๆก็มา หลายคน แต่สีไม่คิดว่าเขาจะมาแต่สีก็เห็นว่าเขามาเนาะก็รู้สึกประทับใจขอบคุณมากๆค่ะรู้สึก แค่ได้ดู ในคลิปอะ เรายังปลื้มใจเลยทุกคน ไม่แปลกใจนะที่พ่อกับแม่แกปลื้มเป็นปลื้มแล้ว ดูดิแก่ๆเนี่ยยังมาเลยอะ จะไม่ให้พ่อกับแม่แกกินข้าวคำสองคำได้ยังไงล่ะทุกคน คือคนที่มานี่เขาสละเวลามาจริงๆนะคะทุกคนเพราะงานเราอะจัดเช้าแล้วก็ฤกษ์ที่พ่อใช้อะไม่ใช่ฤกษ์งาฤกษ์สะดวกด้วยนะคะเป็นฤกษ์งามยามดีที่พ่อหามานะคะทุกคน แล้วบางคนอย่างที่บอกไม่ได้มา แค่ตอนช่วงพิธีตักบาตรนู่นนี่นั่นบางคนมาตั้งแต่ตีสองตีสามบางคนมานอนค้างคืนเพื่อที่จะทำอาหารช่วยทำอาหารนึ่งข้าวทำนู่นทำนี่จัดเตรียมพิธีนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นน้องเป็นหลานแล้วก็น้องสะใภ้ว่าที่หลานสะใภ้นะคะไม่ใช่น้องสะใภ้ ส่วนคนนี้คิวปิดดูสิเห็นไหมคะแวบๆเป็นคาซันลูกพี่ลูกน้องนะคะคนนี้แหละค่ะเป็นคนที่ทำให้โจสีได้เจอกับตาบีค่ะ แล้วก็ได้แต่งงาน อ้วนๆเสื้อขาวนั่นก็เป็นลูกเป็นน้องสะใภ้นะคะน้องสะใภ้นี่มาเป็นครอบครัวของเราได้ประมาณ20กว่าปีแล้วนะคะทุกคน มาเป็นลูกสาวของแม่20กว่าปีแล้ว นางก็ ช่วยได้ดีค่ะ พูดง่ายๆถ้ามีจัดงานอะไรก็รู้จักความอะค่ะน้องชายก็ปกติแล้วขี้เมานะน้องชายก็วันนี้ก็เป็นพ่องานได้ดีก็ thank you นะที่ ไม่ได้ทำตัววุ่นวายอะไรน้องก็คือลูกมันนะได้ลูกสะใภ้ลูกเขยแล้วอะ มันก็เรียนรู้ของมันเองอะเมื่อก่อนมัน ก็ไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้ ได้เห็นเนาะความสามัคคีของครอบครัวก็น่ารักดีป๋าก็มา อันนี้ป๋า คนที่กำลังตักบาตรนี่เป็นเพื่อนๆของพี่สาวโจซีนะคะกับแม่นะคะที่ตลาดนะเป็นกัลยาณนิมิตที่น่ารักของแม่แล้วก็พี่สาวของครอบครัวเรานะคะ ที่มาทำบุญร่วมตักบาตร นับตังค์ เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยค่ะชัดๆน้องสะใภ้ตัวอ้วนเนี่ยอันนี้หลาน ว่าที่หลานสะใภ้ก็ สวยน่ารักเชียว เป็นคนถ่ายคลิปส่งมาให้ด้วยนะคะ ใช้เลยยังไม่ได้แต่งเขาสักบาทเลยใช้เขาเลย เด็กๆกำลังเรียนอยู่ค่ะยังไม่รีบแต่งกันน้องกำลังจะเข้าไปเรียนมหาลัยกัน นะคะ ดู ก็ได้เห็นได้อะไรเงี้ยก็ แล้วก็ สัญญานะสัญญาไว้ คือคุยกับพ่อไว้นะคะว่า ก็เดี๋ยวสร้างบ้านข้างล่างเสร็จอะไรยังไงจัดสวนคือให้มันดูดีก่อนให้มันสบายใจเสร็จจะสีจะทำสิ่งหนึ่งให้พ่อนะคะก็คือว่า จะ ทำบุญกฐิน จะจัดงานบุญกฐินคือพ่อแกอยากจะเป็นเจ้าภาพกฐินค่ะทุกคน จะจัดงานอันนั้นจะจัดใหญ่แล้วก็จะทำซองแจกนะคะ อันนี้วันนี้ เป็นงานมินิมอลมาก่อนนะคะไอ้ติ๋มเขาจำเจ้าได้เนี่ยคนนี้ขยันมากของหมู่บ้านจุดศรีนะคะทุกคน จากคนไม่มีอะไรนะตอนนี้ พี่แกรวยแล้วถ้าจำไม่ผิดแกชื่อติ๋มนะ ไอ้ติ๋ม จุดศรีจะนึกถึงแกตลอดเลย เวลาที่แบบขี้เกียจอ่ะจะนึกถึงคนคนนี้มากเลย เนี่ย อันนี้ก็จำได้ คนในหมู่บ้านหลายคน นี่เออวะลุงพัดเหรอลุงอย่างก็ <laughs> จำชื่อไผ่บ่ได้ก็ขออภัยด้วยจ้า <laughs> หลายคนเนาะ ขอเก็บภาพไว้นะคะขออนุญาตเก็บภาพ พี่ๆป้าๆน้าๆคุณยายนะคะไว้ ว่า จะได้เอาไว้ดูเนาะ อ๋อ ลืมบอก ยังคุยไม่จบเรื่องบุญกฐินน่ะพ่อบอกว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพ ในชีวิตนึงอยากจะเป็นเจ้าภาพบุญกฐินจุศรีก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าลูกไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ ไปเฝ้าต้นไม้ไปซะก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวสัญญาว่าจะเก็บเงินแล้วก็ จะจัดงานใหญ่ๆแล้วก็ จ้างหมอลำวงที่พ่อชอบ มาให้แบบเด็ดๆไปเลยวันนั้นน่ะอะไรเงี้ย แต่ส่วนเรื่อง ถ้าเป็นอะไรไปก่อนหรือว่าป่วยอะไรไปก่อนอะไรเงี้ยก็ อันนั้นก็ไม่รับปากนะคะ <laughs> ถ้ามันเกินวิสัยแต่ถ้ายังแข็งแรงแล้วก็ พูดได้แจ้วๆแบบนี้นะสัญญาค่ะทุกคน ก็สัญญาก็รอชมเนาะหวังว่าเราจะได้มาร่วมงานกันอีก สำหรับคลิป เขาเรียกอะไรนะคลิป ขึ้นบ้านใหม่เนี่ยโจสีมี2 EP นะคะทุกคนเพราะว่า คลิปค่อนข้างยาวอยากจะทำเก็บไว้แล้วรอดู EP 2กดติดตามด้วยนะจ๊ะอันนี้เป็นเพื่อนๆที่มา ของพ่อญาติๆที่มาตอนกลางคืนนะคะ เก็บภาพไว้อันนี้อีเวอร์ thank you นะแกอุตส่าห์มาช่วยงานเพื่อนรักของโจสีเอง